ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri สุดท้ายก็พ่ายรัก ตอนที่ 32 เธอเป็นเมียฉันเหมือนกัน มีอะไรหรือเปล่านารี ปรวีเอ่ยถามขึ้นทันทีเมื่อทั้งสองหาร้านกาแฟไม่ไกลนักนั่งคุยกัน คุณพ่อกับคุณแม่จะให้นารีแต่งงานค่ะ นารีนนท์เอ่ยออกมาด้วยใบหน้าที่ไม่ค่อยสบายใจนัก เพราะคิดว่าหญิงสาวร่างสูงตรงหน้าจะตกใจและเสียใจหากตนหลุดมือไป แต่จากการสังเกตสีหน้าของเขากลับไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรเลย นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกผิดหวังเลยทีเดียว ก็ดีแล้วนี่ อ้าว ทำไมพี่ปริมถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ พี่ปริมไม่เคยรู้สึกดีๆกับนารีบ้างเลยเหรอ พี่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะนารี ในเมื่อรู้สึกเหมือนเดิม แล้วทำไมพี่ปริมไม่คัดค้านหรือขัดขวางอะไรบ้างล่ะคะ แต่พี่ยินดีมากกว่านะนารี พี่ปริมหมายความว่ายังไงคะ พี่ปริมจะให้นารีแต่งงานกับคนที่คุณพ่อคุณแม่ของนารีหาให้เหรอคะ พี่บอกตรงๆนะนารี พี่ไม่ใช่คนดีอะไรมากมาย ทำไมนารีไม่ลองเปิดใจให้กับคนอื่นบ้างล่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตมา นารีก็หลงรักพี่ปริมมาโดยตลอด จะให้นารีเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น มันเป็นเรื่องที่ยากนะคะพี่ปริม แต่นารีก็เห็นมาตลอดว่าตั้งแต่เล็กจนโต พี่ให้นารีเป็นได้แค่น้องสาว คราวนี้คนฟังชะงักอึ้งไปทันที ปากคอสั่นไปหมด น้องสาวอย่างนั้นเหรอคะ ใช่ แล้วที่พี่ปริมรับปากกับคุณพ่อคุณแม่นารีว่าจะแต่งงานกับนารีเมื่อหลายปีก่อนล่ะ นารีจำได้ไหมว่าพี่ไม่ได้เป็นคนพูด นารีพูดเองเออเองทั้งนั้น พ่อกับแม่นารีก็น่าจะดูออกว่าพี่ลำบากใจ ไม่จริง พี่ปริมโกหก นารีต้องยอมรับความจริงให้ได้นะ พี่ไม่อยากหลอกนารี และอีกอย่างตอนนี้พี่ก็ไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครด้วย แล้วแม่นางบำเรอนั่นล่ะคะ พี่ปริมอย่าบอกนะว่าพี่ปริมติดใจมัน และพร้อมที่จะยกย่องมันขึ้นมาจริงๆ นารีหมายถึงใคร พี่ปริมก็น่าจะรู้ว่านารีหมายถึงใคร ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่นางบำเรอ คราวนี้ปรวีรู้สึกทนไม่ได้ซะเอง เมื่อนารีนนท์ดูถูกพลิมา ตอนนั้นเธออาจจะโกรธเกลียดหญิงสาวมากจนอยากจะเอ่ยอะไรก็ได้ที่ทำให้หญิงสาวเจ็บปวด แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกเจ็บปวดแทนหญิงสาวซะเอง แต่พี่ปริมเป็นคนบอกเองว่ามันเป็นคนแบบนั้น ตอนนั้นพี่แค่โกรธเธอเท่านั้นเอง มันเป็นเหตุผลส่วนตัว อย่าบอกนะคะว่าพี่ปริมรักผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาจริงๆ นารีนนท์เอ่ยถามอย่างโมโห ตอนนั้นไม่ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ เลว ยอมรับเถอะนารี พี่ไม่เคยบอกว่าพี่เป็นคนดี พี่เป็นคนธรรมดา มีความรัก โลภ โกรธ หลง และตอนนั้นพี่ทำผิดกับผู้หญิงคนนั้น โดยที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรในสิ่งที่คนอื่นกระทำ ดังนั้นพี่จะต้องรับผิดชอบ แต่นารีไม่ยอม นารีอย่าขัดใจพ่อกับแม่เลย ปล่อยพี่ไปเถอะ พี่อยากให้นารีพยายามเปิดใจรับคนคนนั้นซะ เพราะถึงยังไงพี่คงจะรักนารีไม่ได้ แม้ว่านารีจะบอกว่ารักพี่ หรือแม้แต่จะรอพี่ตลอดไปก็ตาม คำพูดประโยคนั้นทำให้นารีนนท์กรีดออกมาอย่างสุดจะกลั้น และไม่สนใจสักนิดว่าจะมีใครอยู่แถวนั้นหรือไม่ ปรวีไม่ได้ห้าม เธอถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย ก่อนจะเดินจากมาแบบไม่ใยดี หลังจากโทรเรียกพริมากลับมาแล้ว ปรวีก็เดินหน้ามุ่ยออกมาก่อน โดยให้หญิงสาวเดินถือถุงข้าวของที่เธอซื้อเดินตามหลัง ทำไมคุณไม่ไปกับเธอซะล่ะ กลับมาหาฉันทำไมอีก พริมาเอ่ยถามขึ้นเมื่อวิ่งตามอีกฝ่ายมาทัน แล้วคุณก็จะได้ออกไปหาผู้หญิงที่ชื่อพีรยานั่นใช่ไหมล่ะ ฝันไปซะเถอะ ฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้ฉันจะอยู่กับคุณทั้งวัน คำตอบของเขาทำให้คนฟังหน้าง้ำไม่พอใจขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ นิสัยแก้ไม่หายเลย ให้ตายเถอะ ทำไม กลัวรถไฟชนกันงั้นเหรอ ฉันไม่อยากจะเป็นรถไฟขบวนไหนของคุณทั้งนั้น ฉันจะกลับคอนโด ไม่ให้กลับ จนกว่าฉันจะบอกว่ากลับได้ ว่าแล้วปรวีก็ก้าวเท้าออกไปก่อน แต่พอเดินมาได้สักพักหนึ่งไม่เห็นพริมาตามมาด้วย จึงหันหลังกลับไป แล้วก็พบว่าหญิงสาวยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน นั่นเป็นเพราะว่าหญิงสาวกำลังโกรธเธออยู่นั่นเอง ดังนั้นปรวีจึงต้องเดินย้อนกลับไปหา แล้วคว้าข้อมือบางให้เดินมาด้วยกันจนได้ อย่ามาเรื่องมากตอนนี้ได้ไหม ฉันกำลังซีเรียสอยู่นะ ซีเรียสเรื่องอะไร มันก็แค่หนีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาผู้หญิงอีกคนเท่านั้น ฉันไม่เคยมีความรู้สึกกับผู้หญิงคนนั้นเลยแม้แต่นิด ถ้าไม่รู้สึกแล้วเธอจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณตั้งแต่แรกทำไม อย่าบอกนะว่าไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นกับเธอ พอเจอประโยคนี้เข้า ปรวีก็ถึงกับเถียงไม่ออก ก่อนจะเงียบไปพักหนึ่งแล้วเอ่ยต่อ แต่เธอเป็นคนวางแผนมอมยาฉันเองนะ ฉันไม่เกี่ยว เป็นคำตอบที่เห็นแก่ตัวมาก ฉันบอกความจริงทำไมไม่เชื่อ อีกอย่างฉันถูกวางยานะ เวลาที่มันเกิดอารมณ์แบบนั้นขึ้นมาจริงๆ คุณคิดว่าจะทนได้หรอ ในเมื่อไม่ได้รัก ทำไมถึงได้ปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น มันก็เหมือนตอนที่ฉันทำกับคุณนั่นแหละ ฉันทำลงไปเพราะความโกรธและแค้น โดยไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วตอนนี้ล่ะ ขณะเอ่ยถามประโยคนี้ หัวใจของพริมากลับเต้นขึ้นมา ปรวีอึกอักตอบไม่ถูก ความจริงเธอรู้สึกกับพริมาตั้งแต่อยู่บนเรือแล้ว ถ้าหากไม่มีนายกรวุฒิอะไรนั่นเข้ามาแทรก คงไม่แน่ว่าหลังจากนั้นเธอกับหญิงสาวอาจจบลงด้วยดีแล้วก็ได้ ไม่รู้ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกแปลกๆ แปลกๆยังไง ก็ พอเถอะ ถ้าตอบไม่ได้ ฉันจะกลับเอง เดี๋ยวก่อนสิ ปรวีรีบคว้าข้อมือบางเอาไว้ แต่พริมารีบสลัดมือเขาออกแล้วหมุนตัวจะเดินหนี แต่ก็ช้ากว่ามือยาวของเขาที่คว้าข้อมือของเธอกลับไปใหม่ แล้วกระชับแน่นกว่าเดิม ปล่อย คนอย่างคุณมันก็ดีแต่เอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่า ทำเลวไปวันๆ คนฟังกัดฟันแน่น ก่อนเอ่ยสวนคืน มันก็เหมาะกับคุณแล้วไม่ใช่เหรอ คนหนึ่งก็เลวสุดๆ คนหนึ่งก็ชั่วช้า ขนาดว่าหาใครไม่ได้ ต้องไปคว้าเอาผัวคนอื่นมากก นั่นมันก็เป็นเรื่องของฉัน ปล่อย พริมาขืนเดิน พยายามแกะมือของเขาออก ไม่ ตอนนี้ปรวีเริ่มเสียงดังขึ้น จนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในห้างสรรพสินค้า มองมายังทั้งสองเป็นตาเดียว ถ้าไม่อยากอายไปมากกว่านี้ก็อยู่เงียบๆ ปรวีขยับเข้ามาขู่เสียงกระซิบ พลางกระชากแขนพริมาพาเดินต่อ นี่คุณทำอะไรน่ะ ปล่อยนะ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทางด้านหลังทำให้ทั้งสองคนหันมามองพร้อมกัน ก่อนคนคนนั้นจะกระชากมือของพริมาเข้าไปหาตนเอง ที่แรกปรวีก็รู้สึกงงๆ แต่พอมองดูดีๆ จึงนึกออกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ชื่อพิรยานั่นเอง บอกมานะว่าเมื่อกี้คุณทำอะไรเธอ พิรยาถลึงตาใส่ทำท่าจะเอาเรื่อง แต่อีกฝ่ายกลับไม่เห็นจะเกรงกลัวเลยสักนิด มันเรื่องของฉัน เธอเป็นเมียฉันเหมือนกัน ฉันมีสิทธิ์มากกว่าคุณเสียอีก แกว่าอะไรนะยายคนปากเสีย ไม่พูดเปล่า พิรยากระโดดเข้าหาอีกฝ่ายพร้อมทั้งตะลุมบอลตบตี จนปรวีร่วงลงกับพื้น และมีเลือดไหลออกมาที่มุมปากพริมาที่เห็นแล้วก็รู้สึกตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แกอย่ามาพูดพล่อยๆแบบนี้อีกนะพรีไม่มีทางเป็นอย่างที่แกพูดแน่ เมื่อกี้แกกำลังจะฉุดเธอใช่ไหมยายขยะสังคม พิรยาเตรียมจะเข้าไปตะลุมบอลอีกฝ่ายซ้ำ แต่พริมาห้ามเอาไว้เสียก่อน พอแล้วค่ะพี่พลิง ถึงพี่พลิงจะฆ่าเขาให้ตายตรงนี้ มันก็ไม่สาสมกับสิ่งที่เขาทำกับพรีมหรอกค่ะ อย่าเสียเวลากับคนบ้าคนนี้อยู่เลย เราไปกันดีกว่าค่ะ ว่าแล้วพริมาก็รั้งแขนพิรยาให้ออกเดิน พลางทิ้งถุงข้าวของที่ถือมาด้วยลงใกล้ๆปรวี แล้วเดินจากไป ปล่อยให้หญิงสาวร่างสูงมองตามตาขวางอย่างโกรธแค้น ปรวียกหลังมือขึ้นมาเช็ดคราบเลือดตรงมุมปากออก โดยอารมณ์โกรธจัด